แล้วแต่แก้มแอบสงสัยค่ะได้ยินว่ามันมีในเรื่องของตั๋วตั๋วนี่คือตั๋วรถไฟหรือว่าตั๋วเครื่องบินคะมันคล้ายๆกันหรือเปล่าคะ
ภาษาชาวบ้านอาจจะเรียกแบบนั้นแต่จริงๆแล้วมันคือใบอนุญาตว่าความครับถ้า
อ๋อ
<laughs> น้องทำอาชีพทนายความไม่ได้นะถ้าไม่มีตั๋วทนาย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแก้มได้มีการพูดคุยกับอาจารย์คณะนิติศาสตร์และอาจารย์ได้มีการแนะนำแล้วก็นัดรุ่นพี่เนี่ยศิษย์เก่าของเรามาให้สัมภาษณ์ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ารุ่นพี่เนี่ยมีอาชีพอะไรแล้วก็อยู่ตรงไหนกันเราไปตามหาดีกว่าค่ะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กันที่ศาลจำลองของม.รังสิตแล้วนะคะยังไงต้องรบกวนพี่มาร์คเนี่ยแนะนำตัวให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับพี่ชื่อทนายมานะครับจบหลักสูตรนิติศาสตร์ม.รังสิตที่มหาวิทยาลัยรังสิตนี่นะครับ ก็จบในหลักสูตร3ปีอย่างที่รู้ๆกันนะครับไม่ใช่ว่าพี่เก่งหรืออะไรหรอกพี่ก็ทำกิจกรรมไปบ้างเรียนไปบ้างควบคู่กันไปรักษาระยะเวลาของทั้งสองฝั่งอย่างสม่ำเสมอแล้วผลการเรียนมันก็จะดีขึ้นมา
ก่อนอื่นเลยต้องให้พี่มาร์คบอกก่อนว่าทนายความค่ะจริงๆมันคืออะไรแล้วมันต้องทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไรอะคะ
ถ้าพูดถึงอาชีพทนายความเนี่ย ว่ากันตรงไปตรงมาเนี่ยเหมือนเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับเพราะว่าทนายความเนี่ยเหมือนเข้ามามีบทบาทให้กับประชาชนที่เขาไม่รู้ถึงกฎหมายเราต้องเป็นเหมือนกับตัวกลางในการให้ความรู้ทางฝั่งของประชาชนด้วยเวลาเขามีปัญหาอะไรต่างๆนะครับเราจะให้คำปรึกษาเสร็จถ้าเขายินดีจะให้เรามาทำเป็นทนายความแทนเขาต่อเราก็ต้องมีบทบาทต่อในกระบวนการของศาลซึ่งก็คือการนำข้อเท็จจริงที่เราได้จากตัวความหรือประชาชนต่างๆเนี่ยครับไปนำเสนอให้ศาลเห็นว่าข้อเท็จจริงจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงลูกความเราบริสุทธิ์ยังไงนะครับ
ค่ะก็เหมือนเราเป็นตัวแทนในการไกล่เกลี่ยให้ทางลูกความของเราเข้าใจกับทางศาลเข้าใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นการไกล่เกลี่ยที่ต้องไปควบคู่กันพร้อมในข้อกฎหมายด้วยเพื่อให้ผดุงไปด้วยความยุติธรรมทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่างแล้วแบบนี้รู้สึกว่าคดีไหนที่พี่มาร์ครู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ชอบมากที่สุดคะ
ถ้าคดีตั้งแต่พี่ทำมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคดีที่ช่วยเหลือผู้คนนะครับไม่ใช่คดีที่ ได้รับผลตอบแทนเยอะ ถ้าเป็นคดีที่ช่วยเหลือผู้คนเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่เราได้มากกว่านั้นนะมันจะไม่ใช่เรื่องของ ค่าตอบแทนมันจะเป็นเรื่องความรู้สึกเวลาเราช่วยเขาแล้วเขาสามารถได้รับความยุติธรรมอย่างแท้จริงเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมอย่างแท้จริงได้ ตรงนั้นน่ะ ผมเชื่อว่าน้องๆจะได้รู้สึกเหมือนกันถ้าได้มาเป็นทนายความอย่างพี่
แก้มแอบไปสืบมาว่าพี่มาร์คเนี่ยทำคดีใหญ่ๆหลายคดีเลยแต่ว่าพี่มาร์คยกอาสายกเป็นเคสอาสาขึ้นมาแล้วแบบนี้รายได้เฉลี่ยเราอะค่ะมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ โอ้มันควบคุมไม่ได้แต่ถ้าโดยประมาณนะครับทนายความเนี่ยแล้วแต่เลยไม่สามารถอ้างอิงรายได้ได้แน่นอนน้องๆอาจจะคิดว่ารายได้หลักล้านอยากได้หลัก10 ล้านมีได้ครับอาชีพนี้เป็นได้หรือไม่มีรายได้เลยก็เป็นได้เหมือนกัน
เป็นได้เหมือนกัน
ขึ้นอยู่กับความสามารถน้องล้วนๆเลยครับ
ก็อยู่ที่ว่าเราเลือกเคสด้วยว่าเราจะให้คำปรึกษาในเคสแบบไหนใช่ไหมคะ
ใช่ครับดังนั้นตอนมาเรียนที่นี่เนี่ยจึงสำคัญมากถ้าน้องได้พื้นฐานจากที่นี่ไปนะต่อยอดง่ายมาก
แล้วแต่แก้มแอบสงสัยค่ะได้ยินว่ามันมีในเรื่องของตั๋วตั๋วนี่คือตั๋วรถไฟหรือว่าตั๋วเครื่องบินคะ มันคล้ายๆกันหรือเปล่าคะ
ภาษาชาวบ้านอาจจะเรียกแบบนั้นแต่จริงๆแล้วมันคือใบอนุญาตว่าความครับซึ่งใบอนุญาตว่าความเนี่ยทุกคนก็ถ้าหากจะเป็นทนายความอย่างพี่ก็จะต้องเรียนเพื่อให้ได้มาซึ่งใบอนุญาตว่าความหรือตัวทนายเนี่ยแหละครับมาเป็นใบในการเบิกทางทำอาชีพทนายความตรงนี้ถ้า
อ๋อ
<laughs> น้องทำอาชีพทนายความไม่ได้นะถ้าไม่มีตัวทนาย
เหมือนแบบว่าเป็นใบประกอบวิชาชีพอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คล้ายๆสายวิชาชีพอื่นนั่นแหละ
ค่ะ
ของแพทย์ก็เป็นแพทยสภา
แล้วการมาเรียนทนายอย่างเงี้ยค่ะเราต้องจบในสายอะไรมาหรือว่าเรียนสายอะไรมาก็ได้คะ
ต้องนิติศาสตร์เท่านั้นครับนิติศาสตร์เท่านั้นถ้าเป็นสายอื่นก็เข้ามาไม่ได้
อืม รวมถึงมัธยมไหมคะมัธยมอย่างเรียนหนูเรียนสายวิทย์อย่างเงี้ยเราต้องเรียนสายอะไรถึงจะเข้าในนิติศาสตร์ได้ค่ะ
ไม่เกี่ยวครับถ้ารู้สึกถ้าเป็นของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยจะเปิดกว้างโอเพนเลย
อืมเปิดกว้างเลย
ครับจะเรียนจบสาขาไหนมาไม่สำคัญอยู่ที่น้องๆมีใจรักกฎหมายหรือเปล่า
ใจรักกฎหมายอันนี้ต้องถามนิดนึงว่าทำไมพี่มาถึงเรื่องนิติศาสตร์ม.รังสิตของเราคะ
<laughs> ส่วนหนึ่งเพราะใจรักด้วยครับแต่พอมาเรียนจริงอาจจะเจออะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เปลี่ยนใจบ้างแต่ว่าถ้าน้องๆมีใจที่อยากจะช่วยผู้คน ยังไงก็เรียนผ่าน
อืมใจรักนี่รักเรียนใช่ไหมคะ
รักเรียนรักเรียน <laughs>
รักเรียนอ๋อโอเคค่ะแล้วตอนเข้ามาเนี่ยค่ะเริ่มตั้งแต่ปีหนึ่งเราเรียนกฎหมายเลยไหมคะเขาปูพื้นฐานยังไงบ้างคะ
มาถึงปูพื้นฐานก่อนครับก่อนที่จะเข้าไปถึงกฎหมายเฉพาะทางต่างๆเนี่ยก็จะเข้าใจบริบทกฎหมายเบื้องต้นก่อนว่าสภาพบังคับใช้ของกฎหมายประเทศนี้เป็นอย่างไรที่นี่สอนละเอียดมากครับเขาก็จะแบ่งเป็นสาขาแพ่งอาญาอะไรกฎหมายเอกชนมหาชนให้เราได้ เรียนรู้ลึกเลยถ้าปูพื้นฐานมาดีเนี่ยรู้ลึกแน่นอน
ลึกเลย ค่ะ โอ้ยพอเราไม่ได้มาอยู่ศาลจำลองแบบนี้พี่มาร์คได้มีโอกาสได้ปฏิบัติหรือว่าได้ทดลองทำจริงๆบ้างไหมคะ
ที่นี่เนี่ยพูดถึงเลยนะสมัยพี่มาเรียนพี่ก็คิดถึงมาก <laughs> สมัยก่อนเนี่ยก็คือบริบทที่เนี่ยพี่ไม่เคยทำงานมาก่อนแต่พอได้มาลอง test ที่ศาลจำลองเนี่ยครับมันเลยทำให้รู้ว่าเอ้ยปกติเวลาเขาทำงานเขาทำกันยังไงนะครับถ้าน้องมาเรียนที่นี่น้องจะได้เห็นที่จำลองที่นี่พอเรียนจบไปน้องไปทำงานจริงสถานที่ทำงานจริงก็เป็นอย่างนี้เลย
เป็นแบบนี้เลยก็คือเหมือนเราได้แบบปรับตัวก่อนลองทดลองทำก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่นี่ถึงผมไม่รู้นะว่าที่อื่นเขาการเรียนการสอนยังไงแต่ที่เนี่ยเหมือนเขาก็มุ่งเน้นไปที่การลองปฏิบัติด้วยอยู่ส่วนหนึ่งมันเลยทำให้ความตื่นเต้นอะไรตอนทำงานจริงมันจะลดลง
ได้เขาเรียก
พอได้ผ่านตรงนี้มาแล้ว
เหมือนการทดลองงานฝึกงานเลย
ใช่ครับ
แล้วแบบเนี้ยค่ะตอนที่พี่มาร์คเรียนเนี่ยหลักสูตรจริงๆมันกี่ปีคะพอพี่มาร์คบอก3 ปีแล้วเอ๊ะทำไมไวมาก3 ปี
หลักสูตรเกณฑ์กลางเนี่ยจริงๆคือมัน4ปีครับแต่ถ้าน้องๆคนไหนขยันเรียนเอาอย่างพี่ก็ได้เหมือนกันครับยัดเต็มที่เลยเอาให้เต็มแม็กทุกอย่าง3ปีจบได้ครับที่นี่
โอ้ ตัวอย่างที่ดี อืม3 ปีจบเลยแล้วแบบนี้พี่มาร์คมีการจัดเวลายังไงบ้างคะเรียน3 ปี
การจัดเวลาเนี่ยคือผมไม่อยากให้น้องๆทุกคนเคร่งเครียดกับเรื่องการเรียนมากเกินไปการจัดตารางเรียนเนี่ยจัดให้เต็มที่ไปเลยแต่เวลาน้องพักผ่อนน้องก็ต้องพักผ่อนให้เต็มที่เหมือนกัน <laughs> มันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นไปน้องก็จะไม่เครียดด้านการเรียนมากเกินไปเวลาน้องรีแลกซ์ก็ไม่ต้องไปกังวลว่าเรื่องการเรียนเรายังไม่ได้ทำอะไรถ้าเต็มที่ทั้งสองด้านพี่เชื่อว่าน้องทุกคนทำได้ครับ
เออแก้มสงสัยค่ะว่าพี่มาร์คเรียน3 ปีเนี่ยค่ะแล้วเราจบมาเราเป็นทนายได้เลยไหมคะ
ไม่ได้ครับอย่างที่บอกกันไปเมื่อสักครู่ว่า
ไม่ได้
ตั๋วทนาย
ตั๋วทนาย
ใช่ครับทุกคนหลังจากเรียนจบจากที่นี่แล้วต้องไปสอบใบอนุญาตว่าความทนายก่อนก็ประมาณปีหนึ่งครับน้อง
เราต้องรอรอบในการสอบด้วยใช่ไหมคะ
ๆใช่ครับตามเขาจะแบ่งเป็นรุ่นมันจะมีตั๋วปีกับตั๋วรุ่นนะครับก็แล้วแต่น้องๆจะสนใจด้านไหน
เรียกได้ว่าเรียนไวจบไวเป็นไว
เรียนไวจบไวเป็นไว
เจนไวแล้วทนายความอะค่ะเราต่อยอดไปเป็นในอาชีพอื่นได้ไหมคะ
ทนายความเนี่ยต้องบอกว่าเป็นศาสตร์สูงสุดของศาสตร์ทนายความนะครับสายกฎหมายเนี่ยมันแตกแขนงไปได้หลายสายจะไปเป็นอัยการก็ได้ไปเป็นศาลก็ได้แล้วแต่น้องๆเลยว่าชอบเส้นทางไหนถ้าเป็นอัยการก็เหมือนเป็นทนายเหมือนกันเพียงแต่เป็นทนายของแผ่นดินเท่านั้นเองทำงานให้กับทางรัฐบาล <laughs> มีผู้ร้องทุกข์มาอัยการก็ทำงานให้อันนี้ก็บทบาทก็คล้ายๆทนายความเลยแหละครับหรือถ้าน้องๆเบื่อที่จะต้องมานั่งทำเรื่องฝั่งทนายอัยการแล้วอยากเป็นศาลก็สอบไปที่ศาลโดยตรงเลยทั้ง3อาชีพนี้ไม่ต้องผ่านอาชีพใดอาชีพหนึ่งมาก่อนก็คือให้น้องๆไปลองเรียนรู้ได้เลย
อ่ะ อาชีพทนายเนี่ยค่ะเขามีทั้งเอกชนแล้วก็รัฐบาลไหมคะ
ครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าเป็นรัฐบาลก็เขาเรียกว่าอัยการ
อัยการอ๋อรัฐบาลคืออัยการ
<laughs> ครับแต่ถ้าเป็นทนายประชาชนธรรมดาทั่วไปไม่ได้อยู่สังกัดรัฐบาลก็เรียกว่าทนายความทั่วไป
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณสมบัติการที่เราจะเป็นทนายได้อะค่ะมันต้องมีอะไรบ้างนอกจากการที่จะสอบตัวผ่านคะ
ครับ ก็จริงๆถ้าจะเป็นทนายความให้ดีพี่เชื่อว่าทุกคนต้องมีประสบการณ์ก่อนนะครับหลังจากที่เรียนจบแล้วเนี่ยพี่เชื่อว่าทุกคนน่ะก็ต้องไปเรียนรู้ต่อยอดกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นแหละก็คือจะเป็นสนามชีวิตที่แท้จริงแต่ถ้าน้องๆได้ประสบการณ์จากศาลจำลองมาบ้างอ่ะพี่ก็เชื่อว่าไม่มากก็น้อยช่วยน้องได้แน่นอน
อยากให้พี่มาร์คเนี่ยช่วยฝากให้น้องๆหน่อยค่ะสำหรับคนที่สนใจในอาชีพทนายความว่ามี trick อะไรที่จะเก่งได้เท่าพี่มาร์คค่ะแล้วก็จะแบบเป็นทนายที่ดีได้ค่ะ
จะว่าเก่งก็เกินไปพี่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกก็เรียนเล่นๆตามภาษาวัยรุ่นทั่วไปครับก็ไม่อยากให้น้องๆทิ้งชีวิตสนุกสนานในช่วงวัยรุ่นนะครับแต่ว่าทุกอย่างพี่อยากฝากฝังให้น้องๆเต็มที่ทั้งเรื่องการเรียนแล้วก็การเล่นทุกอย่างต้องเต็มที่ไปกับมันแล้วพี่เชื่อว่าทุกคนประสบความสำเร็จเหมือนกัน
สำหรับวันนี้นี่ได้ข้อมูลเยอะมากรวมถึงตัวแก้มเองก็รู้สึกว่าบางอย่างเรายังไม่เคยรู้เลยต้องขอบคุณพี่มาร์คมากๆนะคะสำหรับวันนี้
ขอบคุณมากครับ ครับ
เอาเป็นว่าวันนี้น้องๆน่าจะได้ข้อมูลไปเยอะแล้วก็ขอบคุณมากๆเราไว้ติดตามกันในครั้งถัดไปนะคะบ๊ายบาย